สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุผู้สุคนนะ มื้อนี้เนาะมีเพจเพจหนึ่งเนาะเราได้นำเสนอเรื่องสายอินเทอร์เน็ตข้ามสายแดนเนาะก็คือนั่งข้ามลาวไทยนะห้ากิโลเมตรโดยบ่ได้รับอนุญาตเนาะ ซึ่งตามรายงานของเจ้าหน้าที่ไทยฮู้ว่าวันที่ยี่สิบเนาะเดือนสิบปีสองพันยี่สิบสี่เนาะเจ้าหน้าที่ พลตำรวจเอกณัฐธรเนาะ เพาะสุนทรคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงเนาะ กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชนะ แห่งประเทศไทยนะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเนาะเข้าร่วมแถลง ผลการจับกุมนะ ผู้ลักลอบนำสาย สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ให้บริการในไทยและ อ่า ลากสายข้ามขัวมิตรภาพลาวไทยนะ แห่งที่สองสะหวันนะเขตมุกดาหารเข้ามาในลาวในระยะไกลถึงห้ากิโลเมตรนะ เฮ็ดให้เครือข่ายดังกล่าว สามารถกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตควบคุมพื้นที่ขนาดใหญ่ รับรองผู้ใช้งานจำนวนหลายได้เป็นหมื่นคนเลยนะ และเป็นช่องทางให้กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้มตั๋วได้สบายนะพลตำรวจเอกนะณัฐธรกล่าว การปฏิบัติงานครั้งนี้เป็นการร่วมมือระหว่างกสทชนะและสำนักงานตำรวจแห่งชาติประเทศไทยในการลงพื้นที่เพื่อควบคุมและกำกับ ประกอบกิจการโทรคมนาคมให้เป็นไปตามกฎหมายนะในกรณีดังกล่าว ที่มีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งได้ดึงสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะข้ามขัวมิตรภาพ ลาวไทยแห่งที่สองสะหวันนะเขตมุกดาหารซึ่งเป็นการกระทำที่มีความผิดโดยบ่ได้รับอนุญาตนะ ทั้งที่เจ้าหน้าที่ยังได้ทำการรื้อถอนอาสายสัญญาณดังกล่าวพร้อมทางเข้ากวดค้นตู้ซิมและสามารถยึด ซิมของไทยจำนวน หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งพันหกสิบแปด ซิมนะ และอุปกรณ์อื่นๆอีกจำนวนหลายนะสัญญาณอยู่ในประเทศลาวหัน มันบ่แฮงเนาะบ่ได้เป็นคือคำโฆษณานะอย่างที่บอกว่าลาวมีถึงสี่ ห้าจี นะสุดท้ายแล้วก็ลักลักใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยบ่ไหวนะซึ่งเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้จังใดเขาดึงข้ามขัวมาได้จังใดเนาะตั้งห้ากิโลเมตรเนาะ ต้องไปติดตามว่า อ่าไทยลาวร่วมมือกันอ่ากำจัดเรื่อง call center เรื่องพวกนี้ได้บ่นะซึ่งประเทศไทยก็ อ่าได้ลงพื้นที่นะได้ไปรื้อถอนสายอินเทอร์เน็ตออกนะ ซึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์น่ะยังระบาดหลายอยู่ในประเทศลาว แต่ซึ่งเมื่อก่อนนั่นก็คือกันนะ เขาลักดึงสายอินเทอร์เน็ตไปใส่อันคิงโรมันหั่นเนาะ ซึ่งมีหลายคนเนาะก็บอกว่าฝั่งลาวที่อยู่ตรงข้ามกับมุกดาหารนั้นอ่าสามารถใส่เบอร์ซิมหรือว่าซิมไทยอะนะ สัญญาณแฮงดีขนาด หลายคนสงสัยเนาะว่าดึงไปให้หยังเนาะ ดึงไปใส่หม่องใดเนาะ มีหลายคนสงสัยเด้ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอัน คาสิโนแห่งหนึ่งอยู่ในประเทศลาวหรือบ่เนาะที่อยู่ในสะหวันนะเขตเนาะมีการมีการแล้วก็มีการตั้งข้อสงสัยเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะ ว่าคนที่เขาเฮ็ดกับเขา กล้าอีหลีและเป็นหยังเจ้าหน้าที่ถึงปะปล่อยให้เกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นได้เรื่องนี้ก็ฮู้อยู่ว่าเนาะมันต้องได้ประสานงานทั้งทั้งสองฝั่งเนาะฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหาที่ไปที่มาอย่างชัดเจนว่าเป็นหยังถึงเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ เป็นหยังคือ มีการดึงนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตข้ามขัวไปได้นะว่าเกิดขึ้นแต่มื้อใดเนาะแต่ว่า call center มันเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะ call center เรื่องพวกนี้นะ ซึ่งอยู่ในประเทศลาวหันหม่องใดที่มันมีคาสิโนค่อนข้างว่าบอกเลยว่ามันค่อนข้างมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วแหละนะซึ่งก็ต้องชื่นชมตำรวจไทยเดินที่กวดสอบเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะเนาะ ต้องบอกว่าประเทศไทยถือว่าดีเนาะตำรวจนั้นดีแฮงเนาะส่วนฝั่งลาวมันมิดจิลี่นะบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหยังนะจนว่าเขาเอาสายไฟหันข้ามไปฮอดกลางขัวแล้วก็ยังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนะถ้าเกิดว่าทางตำรวจฝั่งไทยหั่นนะบ่ติดตามบ่สกัดกั้นหรือว่าบ่ อ่า ค้นนะ อ่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะโทษอย่างหลายก็บ่ได้นะพวกเจ้าเพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหันฝั่งไทยมันแฮงนะ ใช้ไวทันใจพุ่งพรวดจนลวดไปฮอดพุ่นนะแฮงมีหลายเครือข่ายเนี่ยเนาะดีทั้งนั้นเลย นะเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของฝั่งไทยนะเห็นบ่อย่าว่าแต่สะหวันนะเขตเลยหม่องอื่นก็มีคือกันนะคนอยู่แคมของทางฝั่งลาวส่วนหลายนะ เขาก็ใช้ซิมไทยนะ คืออันเลาะเลียบแคมของลงไปไปเบิ่งไหมคนฝั่งลาว แต่ว่าใช้ซิมไทยก็มีหลายได้นะ เพราะว่ามันสัญญาณอันมือถืออะนะอยู่แคมของหั่นนะมันแฮงนะ ใส่สะดวกสบายใส่เล่นอินเทอร์เน็ตใส่โทรใส่หยังไปฝั่งไทยสบายนะสบายใจหายห่วงนะ ส่วนทางฝั่งลาวหันสายเคเบิลบักไกใหญ่นะ สายอินเทอร์เน็ตนั้นใหญ่ส่ำนั้นยังบ่ฮู้นะตำรวจอยู่ฝั่งลาวนะส่วนฝั่งไทยถือว่าสุดยอดนะในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานในการติดตาม เพื่อบ่ให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ในประเทศไทยนะเอาไป อ่าหลอกลวงต้มตุ๋นคนประชาติอื่นนะถือว่าสุดยอดเก่งหลายเนาะแต่จะข้อมูลทางฝั่งไทยก็จะบ่ได้รั่วไหลออกไปข้างนอกอีกนะเฝ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ฝั่งลาวหันน้อยหนึ่งเด้อนะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่ฝั่งลาวซ่าคือเต้านี่นะนะ โทรบึดปัดเติมเน็ตใช้น้อยเดียวนั่นก็ว่าอ่าตัดไปแล้ว ห้าพันกีบ หกพันกีบนะจะไม่ให้ได้เขาเบื่อหน่ายแหงเนาะเขาจึงว่า อ่าคนอยู่แถวแคมป์ของเขาจึงเลือกใช้ซิมไทยนะเพราะว่า มันฮู้อยู่ว่าสัญญาณเน็ตไทยมันดีเลิศเลอ perfect เนาะถึงแม้ว่าฝั่งฝั่งลาวก็สิอัน บ่ใส่แต่ฝั่งไทยตลอดว่าเรามี สี่จี ห้าจี นะ สี่จี ห้าจี แต่ว่าย่างซ่าคือเต้านี่แหละนะ <laughs> คือซิมทางฝั่งลาวสัญญาณอินเทอร์เน็ตทางฝั่งลาวนะหลังจากที่ อ่า เติมเน็ตเข้าไปปุ๊บนะมันจะตัดโลด สามพัน กีบเนาะซึ่งเมื่อก่อนหัน เอฟ ซี หลายคนก็ส่งมาให้เขาเว้าเรื่องนี้แต่ว่าเขาก็บ่ได้เว้าแม่นบ่ อ่าค่อยเข้าใจว่าเดือนหนึ่งเขาตัดอ่าเดือนละ สามพัน กีบนะ อันความจริงแล้วบ่แม่นเนาะเขาจะตัดนะตอนที่เจ้าเติมเน็ตเข้าไป สิบพัน กีบแม่นบ่ เขาตัดไปแล้ว สามพัน กีบนะถ้าเกิดว่าเน็ตเจ้าหมดเจ้าเติมซะอีกเขาก็ตัดเจ้าไปอีก สามพัน กีบนะบ่แม่นว่าจะมาตัดอันเดือนหนึ่งตัดเทื่อหนึ่งนะบ่แม่นเนาะก็เข้าใจผิดมาตลอดเนาะจนว่า เอฟ ซี มาหลายคนนะส่งเรื่องนี้มาเอื้อยเว้าแน่นะเว้าให้แน่ว่าเรื่องอินเทอร์เน็ตนี่นะเขาก็บ่ได้เว้าละนะ แล้วก็นั่นแหละนะติดตามกันต่อไปว่ามันสิออกแนวใดนะ ในการรื้อถอนสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตออกไปแล้วนะมันก็เฮ็ดให้เครือข่ายทางฝั่งลาวหลายคนที่ใช้ซิม ไทยที่อยู่ในประเทศลาวก็คือสิว่าอัน อยากนั่งไห้พู้นแหละเนาะ <laughs> เพราะว่ามันบ่มีสัญญาณแล้วเด้เนาะเอาฝั่งไทยก็เฮ็ดถึกแล้วแหละเนาะเพราะว่ามันตัด สัญญาณอินเทอร์เน็ตออกไปแล้วจะเฮ็ดให้ข้อมูลทางฝั่งไทยบ่ได้รั่วไหลออกไปนะนอกเขตนะ